ฮอตจริง
อ่า
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฮอตต่อ
ไม่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรา อ่ะเดี๋ยวเอาลูกค้าก่อน
เพราะอะไรต้องมี
ครับผม โอ้วันนี้สนุกมากเป็นการร่วมกิจกรรมแบบเล่นเกมจริงๆนี่เป็นครั้งแรกเลยวันที่ผมออกอีเวนต์แล้วเล่นเกม เออสนุกขนาดนี้อ่ะแบบว่าร่วมกับผู้โชคดีเยอะขนาดนี้แล้วก็เพื่อนร่วมการแข่งขันเยอะขนาดนี้ด้วยมีทั้งพี่ตั้มมีทั้งเอ่อพี่นนท์แล้วก็พี่ปิงปองเนี่ยเรายังพี่ปิงปองเนี่ยเราเคยเจอหลายงานแล้วแต่ว่าพี่นนท์พี่ตั้มเนี่ยเราไม่เคยเจอก็สนุกมากๆเลยครับผมก็ต้องขอบคุณทางเอสโคล่ามากๆ ผมเหรอผมอยากจริงจังนะแต่ผมว่าผมกลัว เพราะบางทีแบบมันมีคนเอาจริงกว่าผมไง ผมเชื่อตอนที่ผมบีบบนห้องอ่ะใส่ใส่ผมแน่คือเกมพวกเนี้ยโหทางผมเลย
เออ
แต่พอแบบเฮ้ยเคยเวลาโมโหป่ะแล้วเจอคนโมโหกว่า เรา drop นะ
เราต้องเบาเหรอ
เออแบบว่าโมโหนะเว้ยอันนี้แบบขึ้นกว่าเราเฮ้ยใจเย็น ตอนเนี้ยเราอยากเล่นมากพอเจอคนไปอยากเล่นกว่าโอเคก็ได้ให้ก็ได้
ซึ่ง
ให้สกาย ตอนฟังบีบบอกเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรแบบสนุกสนุกมันเอาจริงสุดเลย
อ่า
โอ้โหผู้โชคดีกระเด็นมันยังไม่รู้ตัวเลย
แต่เราน่าจะชินนะเขาเป็นคนพลังเยอะแหละ
เออ
ใช่เพราะว่าจริงๆนึกถึงตอนที่ไปเล่น ไอซ์สกีกันตอนที่แบบปีที่แล้ว คนที่เวลาเล่นไอซ์สกีอ่ะมันก็เล่นไม่เป็นเหมือนเราเวลาจะเบรกเราก็จะสอนว่าเออให้อย่างนี้นะหุบขาปุ๊บ
อ่า
มันทิ้งไหล่
เออมันก็ยิ่ง
ใช่เบรกแบบวูบมันบอกเวลาจะเบรกยังไงก็ทิ้งไหล่ลงแล้วตัวปัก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 แล้วก็หยุดบ้ามันอันตราย มันบ้าพลัง
เออ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือไม่น่าเชื่อว่าคุณภาคินจะตกรอบเร็ว
ใช่
เออจริงเธอต้องเป็นแชมป์นะ
เธอเอ้ย
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดตอนแรกผมได้ที่นั่งก่อนนะถ้า
อ่า
ถ้ามีคนถ่ายไว้ได้ที่นั่งเสร็จปุ๊บมีคนล้มเฮ้ยเราก็เป็นห่วงอ่ะเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าพอลุกขึ้นมาปุ๊บโอเค เอ้าทุกคนมานั่งแล้ว
พระเอกไงเราเป็นพระเอกเราเป็นพระเอก
จบเลยเอาเป็นพระเอกแล้วก็
เอ
เออ
ต้องก็ต้องแบบสุภาพบุรุษหน่อยแม่แม่สอนมา
เออ
แต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีกล้อง
ไอ้กล้องโอ้โห ไม่เหยียบซ้ำก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้บ้าคุณเล่น
เออ
เราเป็นห่วงเขาล้มแรงปักเลย
เออแต่เราก็ฮอตเนาะพอเปิดปีมาก็คืองานแน่นเจอกันบ่อยมาก
สองครั้งเนาะ
เออตอนนั้นใครว่าหลายไง
อ๋อสองงานเองเอาสองวัน
เออ
แหม
ติดโอเคครับก็
แต่ตารางงานคุณก็แน่นไงที่ออกมาเออ
ก็แน่นแน่นอยู่ก็ให้มันขอให้มันแน่นไปตลอดเพราะช่วงนี้แม่แม่ชอบส่งมาเพราะว่า ปีนี้บอกว่าพฤษภมาพฤษภ
มีข้าวข้าวเหรอ เออส่งมาอ่า
ปีพฤษภแล้วเราเกิดพฤษภไงเขาบอกว่ามาไงปีนี้
เออ
เออ
แม่ก็ส่งมาเออไปทำบุญเยอะๆนะ
เออ
ปีนี้ดวงมา
แล้วได้ได้ได้ไปทำบุญยัง
ทำเยอะมากทำไป ไปห้าวัดสามวันติดห้าวัดก่อนช่วงปีใหม่แหละ
แสดงว่าเรามีความเชื่ออยู่
ไม่ได้มีความเชื่อแต่เราอยากใช้เวลาครอบครัว
เรา
คือวันหนึ่งอ่ะไปกับ แม่กับป๊าอีกวันหนึ่งไปกับอาม่าแล้วก็ป๊าอีกวันหนึ่งไปกับแม่แล้วก็ป๊าอยากแบบเป็นเวลาให้ครบทุกคนแล้วก็เพื่อนด้วยหมาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามปีใหม่เรากลับไปที่บ้านเพื่อจะเป็นเวลาของเราเนี่ยที่ช่วงทำงานไม่ได้มีให้ก็เป็นให้ครบทุกคนเลยก็ครบ
เออ อย่างบางคนเขาบอกว่าเออแบบราศีพฤษภปีนี้ดีแต่เขาก็บอกว่ามัน ก็จะมีช่วงแบบ ต้องระวัง
เราฟังแค่ดีอย่างเดียวเราไม่ฟังช่วงนี้
อ่าแล้วเอาอะไรไม่ดีเราไปเอาไปปัด
หรอ
ไม่ได้ไปฟัง
เลยเนาะไปปัด
เราฟังสิ่งที่ดีสิ
เออ
เราความสบายใจ
เออ
เออเอาเราฟังในสิ่งที่ดี
ไงแต่แบบมีไหมที่เขาเตือนว่าต้องระวังอะไรอย่างแม่มีเตือนไหม
เอาจริงผมเอ่อมีเตือนมีเตือนแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนเชื่อในการกระทำมากกว่าแต่ว่าก็ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
อืม
แต่ฮอตก็คือเป็นพิธีกรด้วยนะ
ใช่ล้นฟีดฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ไหม เออ
on ไปแล้วหนึ่ง อีพี
รายการรายการมันเป็นยังไงบ้างเปิดไปอีพีแรกก็
โอ้ยสนุกมาก อี พี แรกสนุกมากแล้วก็ อี พี ที่สองเป็นอเน็กก็ปล่อย teaser ไปแล้ว
เออ
เอ่อจริงๆผมว่าผมไม่รู้หรอกรายการนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนหรือหรือจะเป็นกระแสมากแค่ไหนแต่ว่าผมได้เยอะมากเพราะว่าคนที่สัมภาษณ์แต่ละคนน่ะ เขาคือคนที่ประสบความสำเร็จในทางของเขาอะที่ไม่ใช่ทางที่เราทำอยู่ ก็แค่ดีดีใจมากๆแล้วที่ได้สัมภาษณ์เขาแล้วก็เหมือนเขาเอาสูตรสำเร็จเขามากางให้ดูว่าเขาทำหนึ่งสองสี่ห้านะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเจ๋งอะเราก็เก็บมาเป็นข้อมูลของเราเป็นแบบประสบการณ์เรา
เคยมองภาพตัวเองเป็นพิธีกรแบบ
ไม่เคย พิธีกรนี่เป็น skill สุดท้ายที่คิดว่าจะทำเลยนะตอนแรก เพราะว่าคิดว่าทำยากอ่ะ สังเกตรายการพิธีกรที่เป็นแบบซีเรียสหรือว่าอีเวนท์ที่เป็นซีเรียสจะไม่เห็นมาร์คภาคินเลยเพราะแทบไม่รับเลยเพราะเรารู้ว่าเราเราทำไม่ได้มีคนทำได้ดีกว่าเราแน่นอนแต่ถ้าเป็นแบบว่าพอ entertain ได้ตลกได้อะไรอย่างเงี้ย improvise ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็พอรับอยู่
อืม
ครับ
อยากเอาดีทางด้านนี้ไปแบบจริงจังเลยไหมอ่ะ
ก็ถ้ามันมีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆก็สนุกดีแล้วยิ่งร่วมงานพี่เฟยพี่เตด้วยก็เป็นคนที่เราชอบอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ว่าสนุก
เราเราคุยกับเขาทันเนาะ
พี่เตไม่ค่อยทัน พี่เฟยทันอยู่
เออ
มันจะแบบวางวางหมากแล้ววางหน้าที่ของแต่ละคนในรายการ
อ่า
อ่า
แต่ผมว่ามีแค่หน้าที่เดียวเลยโปรดิวเซอร์บีมาว่าคือถ้ารายการมี dead air เมื่อไหร่มาผิด
อ่า
รายการไม่ตลกเมื่อไหร่มาผิดแค่นี้แต่มาไม่ต้องจำสคริปต์จะถามอะไรไม่ต้อง
อืมอืม
มานั่งฟังมาอยากถามอะไรก็ถาม
อ่า แต่มันยากนะ
ใช่มันยากกว่าเดิม
เออ
พี่เฟยจะเป็นคนโทรทุกอย่าง
เออ
ผมจะเป็นคนค่อยๆอยากถามอะไรไม่ถามใช่ค่อยเติมเอง
เติมใช่ไหม แต่เราก็ไม่เคยตายใหม่นะ
ไม่ตายดิพูดมากเด็กๆแม่ชอบสั่งให้เงียบไง
งอ
เราเลยเป็นปมมาโตมาก็เลยกลัวคนแย่งพูด เฮ้ยเป็นจริงนะเวลาพูดเยอะ
จริงเหรอว่าโดนโดนแม่แย่งใช่ไหม
แม่แย่งไงพอโตมาเป็นปมกลัวคนแย่งไงเราก็พูดเยอะเลย
เออ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
บอกว่าบอกแม่ไหมว่าเนี่ยที่เป็นทุกวันเนี่ยเพราะแบบ
เขาน่าจะรู้นะ
เออเหรอ
เออ
เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
เออ
เออ
เขาทำอะไรไว้ตอนเด็กเขาไม่รู้หรอกแม่
บอกว่าดวงงานฮอตขนาดนี้คนก็จะบอกว่าดวงแบบเออยังไงคุณจะโสดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ
ก็จริงๆความรักจริงก็อยู่ตัว อยู่ตัวอยู่ตัวตัวคนเดียว
เข้าละ
ไปช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนแต่ค่อยว่ากัน
เออ เออ
อยากมีอยู่แล้วแหละ
เออ
ถ้ามีได้มันก็ดีอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ทำไงได้มันไม่เราไม่สามารถไปซื้อร้านสะดวกซื้อได้อ่ะ
นี่อ่ะ น
เออเราก็ต้องรออ่ะรอเดี๋ยวมันมีมันก็เข้ามาเอง
ี่คมมาก เออแต่แต่ใน
โอ้ยอย่าไปไม่มีทางเราคือผู้เล่นทั้งนั้น
เฮ้ย
ไม่มีใครเป็นโค้ชทั้งนั้นแหละเราเป็นผู้เล่นทั้งนั้นแหละ
เอ อ
เอ้าแต่ว่าเวลาคุณพูดเรื่องความโสดของคุณอ่ะ
เออ
เออ
มันกลายเป็นไวรัลที่คนแบบเออเอาไปนี่ไง
นี่เดี๋ยวจะเป็นไวรัลอีกแล้วนะ
เพราะคนมันโสดเยอะ คนมันเลยเข้าใจเรา
เออ
แต่คนมีความรักก็ไม่ฟังเราหรอกไงเข้าใจไหมล่ะ
อ่า
เออก็
แล้วอยากอยู่ในโหมดไหน
อะไรนะ
อยากอยู่ในโหมดไหน
โหมดไหนก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี
เอ
อ่
อแล้วแล้วอย่างแม่จะชวนแม่เล่นโซเชียลบ้างไหมเพราะว่าล่าสุดที่มันเป็นมีมแบบโหคนดูเยอะมากที่
อะไรอ่ะแม่ทำไม
ที่แซวที่แซวเธอตอนนั้นไงเรื่อง character ที่เธอเล่นอ่ะแล้วหลายๆคนก็อยาก
อ๋อชัดเจนเหรอ
เออหลายๆคนก็อยากเห็นเธอมี moment คุยกับแม่แบบนี้อีก
ผมว่ามันจะเข้าออกมาเป็นช่วงๆแบบนี้แหละไม่อยากให้มันเป็นการเซตแล้วเพื่อทำคืนนั้นนะน้องอัดผมก็ไม่รู้ตัวคือผมโทรไปตอนเช้าผมก็รู้สึกว่าอยากเล่นกับแม่เฉยแล้วน้องมันก็ดันอัดไว้
บ่อย
เออซึ่งถ้ามันเซตมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะดูดีหน่อยแต่พอไม่เซตปุ๊บมันก็ถ้าถ้าดูจนจบมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ครับ
แต่ก็จะแบบก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณกับแม่อยู่เรื่อย
เออใช่ก็จะเห็นแบบว่าก็จะเป็นแบบ สดๆออกมาเลยแต่ไม่แบบตั้งใจทำหรอกเขาไม่อยากให้แม่มาอยู่ในโซเชียลเพราะทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์อ่ะมันดีแล้วเชื่อมาร์คดิตอนในชีวิตออฟไลน์มันดีแล้ว
เออ แปลว่าไม่ไม่เคยคิดที่อยากจะแบบถึงคนจะบอกว่าเรียกร้องแบบเฮ้ยอยากให้มาทำรายการกับแม่อยากให้ชวนแม่มาอะไรอย่างเงี้ย
เขาคิดว่าแม่ไม่อยากทำ เขาอยากใช้ชีวิตของเขา เออเขาอยากไปเที่ยวของเขาเขาชอบบ่นตลอดว่าเนี่ยเลี้ยงมาทั้งสามคนไม่เคยมีเวลาเลยเพราะไม่มีแม่บ้านไงเขาจะเลี้ยงคนเดียวคนเดียวสามคนพี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่ใต้เนี่ยเขาจะลงใต้ตลอดไปเที่ยวสระบุรีบ้างใต้บ้างอะไรเงี้ยคือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออดีแล้วเขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์แบบนั้นดีแล้วบางทีออนไลน์มันก็ ไม่ไม่ได้ดีเสมอไป
อ่าอ่า
ดีแล้วครับ
ช่วงนี้ก็คือเห็นแม่ก็คือเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ป่วย
ไก่ป่วยไก่เจ็บ
เหมือนไปติดเชื้ออะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็จะเป็นห่วงเขาชื่อไอ้สำลี ก็จะพาไปหาหาหมอประจำแล้วก็ล้างแผลอยู่วันๆทำอยู่แค่นั้นผมว่า ดีนะในการที่แบบตื่นมาแล้วก็เห็นเขาอยู่กับ
อยู่ไกล
ปลาอยู่กับไก่อยู่กับนกอะไรเงี้ยเออมันดีกว่า ลงมาแล้วก็เห็นเขาดูแต่โซเชียลอย่างเงี้ยเออมันดีกว่า
อ่า
โอเคนะคะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ะ
พี่มาร์คขึ้น insert ครับขึ้นข้างบนเลยครับ
นะครับ